ปาดมันนี่คือมีแม่แท้ อิจฉาเด้ อิจฉาคนมีแม่เด้
แม่กินราดหน้า
<laughs>
คลีน เป่าสองหัว ไปเลย ควบคู่ไปเลย เอาลิปสติกเอาลิปสติกของหนูเอาลิปสติกหนูเอาแปรงมาไอ้นี่แม่มา ปัดแก้มแม่หน่อย
เป่าผมแห้งก่อนเดี๋ยวไม่สบายครับ
โอ้ยผมหนูยาวแล้วเริ่มแห้งยากแล้วค่ะ ผ่านคำบรรยายจะหมายถึง พ่อ หนูยังรอวันพ่อกลับบ้าน ข้าวมะละกอที่พ่อนั้นหวาน โตไม่นาน ไม่นานลูกโตน่าดู กระถินริมรั้วสูงคุณลอยบาตินก็ดังงาเลยสมประตู
นั่งดีๆนั่งดีๆครับ
สายตะวัน ดูพ่อที่พ่อรออยู่อาชะเงอดูคอยแม่กลับมา
<laughs>
เอา
เอ้า เจ็บเลย เจ็บไหม
no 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 no
ไม่เจ็บ
no no นะพี่พลอย พี่พลอย no no นะคะ เออไม่ ไม่ดึงน้องเพชรนะพี่พลอย ค่ะ ไหนใครจะไปกินไอติมนะ ไหนใครจะไปกินไอติม เริ่มแห้งยากหรอ ร้อนไหม
เอาผู้ใดเอาของพ่อมาใส่
ร้อนไหมคะลูกค้า ไม่ของเขาเขาออกมาแต่ของเขาให้น้องให้เด็กเล่น สูงขึ้นเลยบาปุ่มกระดังงาเลยสมประตู ร้องเพลงให้ฟังก่อน แอนอละ น้ำนี้ลูกเมืองคอน No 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 มันมีอันเดียวเดี๋ยวแบ่งกันเล่นแบ่งกันเล่นเมื่อกี้หนูเล่นแล้ว
มันน่ะท่าเบ๊เพิ่นน่ะเบ๊ เบ๊ดู
เมื่อกี้หนูเล่นแล้วให้น้องเล่นบ้าง พ่อตีเปียเหรอ พ่อจะมาตีเปียเหรอ no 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 นะพ่อไม่เอา
สีเขียวเหมือนกันเลย เส้นกับเสื้อ
ปาดมันนี่คือมีแม่แท้ อิจฉาเด้ อิจฉาคนมีแม่เด้
โอ้ย เหม็นบ่เหม็นหรอกหอมอยู่หอมอยู่
โอ้ย
หอมอยู่
เยอะเหมือนเดิม
หอมอยู่
ไม่ไรเถอะ
อ่ะเอานี่อะไร
Happy birthday to you
เอาอย่าเงือกไปไหมล่ะ ตรงก่อนตัวลูก
เมื่อเก็บใส่กล่องไว้นะ
แม่เลื่อนให้
เอาอีกไหมเอาอีกไหมเอาตักอีกไหม
เอา
ไม่ใช่ไม่ใช่ของแม่นะ ร้อนนะ
เอาตัก
นั่น
แม่กินราดหน้า คลีน ใส่ เส้นผัก
นั่น
กับไข่กระทะ
อร่อยไหม อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะ
อร่อยไหม
อร่อยค่ะมีค่ะด้วย
อร่อยค่ะ อร่อยค่ะ อร่อยค่ะ
ค่ะ มีค่ะด้วย อร่อยค่ะ
อร่อย อร่อยไหม
ไม่เลย
ไม่อร่อย อร่อยไหมครับ
ไม่เลย
ไม่อร่อยค่ะ
ไม่อร่อยค่ะ
พูดก่อน
พูดก่อนให้ไม่ให้กินเลย
ต้องมีค่ะด้วยอร่อยค่ะ
พูดด้วยค่ะ
พูดยังพูดยังไม่ให้กินนะถ้าไม่พูดอ่ะ
พูดก่อนค่ะ
พูดก่อนพูดก่อนลูก
อร่อยค่ะ พูดก่อน
เลย
อร่อยค่ะก่อน
อ่ะไม่อร่อยค่ะ
ขี้โกงเฉยๆนี่ขี้โกง
อืม
น่าเห็นไหม
นี่ไง
เห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวน้องเพชรทำ
ขนาดน้องยังพูดเลย
พี่พลอยพูดสิ พี่พลอยพูดสิ
ไม่
อ่า
เดี๋ยว
ไม่ธรรมดา
ให้ยายตีก้นเลย
ตาเล่เด้อเจ๊เนี่ย
อืมเปียบยาย
เจ๊เนี่ย
อะไรเชียงเหมียง ก้อยบอก
รู้ทุกอย่าง นำเขาทุกอย่าง
มาพ่อกินด้วย
เอา ให้พ่อกินด้วยนะ
เนาะ น้องเพชรเนาะ น้องพลอยไม่รักพ่อเลย
พลอยรักพ่อไหม
ไม่รัก
พลอยรักพ่อไหม
ไม่อยากพ่อ
อ้าว พลอยรักแม่ไหม
อยากแม่
ไม่รักแม่ด้วย
ไม่รักใครเลย
พลอยรักใคร
แมง
พลอยรักใคร
ปีศาจหรือเปล่า
รักยายไหม รักยายไหม รักยายไหม
ไม่ใจ
ไม่รักยายด้วย
คำว่าไม่ไม่รู้ว่าอะไรนะไม่
อืมไม่ไปซื้อบรู
เออไม่โอ้สวัสดีค่ะ
จัดการเลย
สวัสดีค่ะ
ฮะ แม่มาแล้ว
ไม่อยู่
ฮายโย โอ้
หนูไม่ได้ยินเสียงแม่หรอ
ย
แม่จอดอยู่หน้าบ้านคันนั้นก็รถเราเนี่ย
เหรอ อ๋อ
อย่างเราก็นอน เลยนะ
เดี๋ยว
หอดแล้วแต่บูลุงหมด ครับ
หมดวิ่งอย่างเดียว
เดียว
ว้าย ตื่นอะดิแล้วนี่ โทรแต่ฝนโทรมาเลยนั่น ได้กบก็แมงกอกหลายบางจัง
แม่จ๋า แต่มาอยู่ คอย
เออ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  เออ เออ
ไหนลูก
อาการ เฮ้ยไหนสวัสดีคุณแม่ยังล่ะคะ พี่พลอยพี่พลอยมาสวัสดีคุณแม่ใกล้ๆสิลูกมา มาตรงนี้ก่อนนี่
หมวก
อาจ้าหมวกนั่นแหละมาหมวก อ่ะอ่ะสวัสดีสวยๆก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าสวยๆกัน
หมวก
โอ้ยแม่ใส่ก่อน อ่ะสวัสดีค่ะก่อน ไหนไหนทำยังไง
สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ อ่ะน้องเพชรสวัสดีค่ะ หัวตะตื่น
รองเท้า
อ่า
แม่ดู
ถุงเท้า
มองได้ไหม
ฮะ
นี่ไหม
ไอ้นะ
นี่ไหม
อะไรนะ
นี่ไหม
เล่นไหมหรือว่าใส่ไหม
ใส่ไหม
ใส่ไหมคะจ้ะ
ใส่ไหมคะ นี่ของหนูแม่ใส่ไม่ได้แม่เท้าใหญ่แล้ว
น้องพี่ใจ
โอ้น้องพี่ใจเหรอโอ้น้องพี่ใจ ให้น้องพี่ใจเหรอ
คุณคอย
โอ้ยหายังมาอีกแล้ว
พี่ชัย
พ่อชัย
ฉันก็ยายแย่น้องพี่ชัย
พ่อชัย
อืม
พ่อชัยด้วยเหรอ
อืม อืม
โอ้ฝนตก มาเช้าเลยติ
เดี๋ยวนี้
เช้าแล้วล่ะ
แม่
ไม่ใช่เนาะ
แสดงว่าฝนตกแล้ว แต่ฝนไปแต่ครบ
เจอ อยากยาวบุญบังไฟติ หืม
อืม
จ้า
อืม
โอ้ยหลงหลง หลง
โอ้ยมาเฮ็ดให้ตัวให้เขาดีใจเห็นไหม
เออหลงแม่ หลงแม่
กอดเลยกอดตาไป
เอาอีหลานก็ใส่เป็น
พี่พลอยพี่พลอยใส่
ใส่ได้ไหม พ่อจะใส่เหรอ แม่ใส่ อ๋อใส่แล้ววิ่งเหรอ
อืม อืม
ต้องไป
อืม อืม
ไม่ใช่ไหม
ไม่ได้ใส่ค่ะ
เนี่ยใช่ไหม
พ่อใส่เองนะเอาถุงเท้ามาแม่ใส่ให้
แม่
ไม่ถึง
มามา
มามาลงมา
ดูมา
อยากอายเปิ้น
ดูมา
ห้องพยุงเงี้ยหลายอยากใหญ่ขึ้น
แม่
จ้ะ
ดูมา
อยากย้ายลูก
ดูมาเร็ว
เอ็นดู
แม่แม่
แม่ลงมาเร็ว
จับหน่อยแม่จับหน่อย
แม่จะจับถึงไหมเนี่ย นั่น ลงมาเยว อยากใหญ่เห็นไหม
มา แม่
ถึงไหม ไม่ถึงเลย
เอาโดดโดดน้องเพชร
กระโดดเร็วเพชรมาดูเพชรมาดู
ตัวเองอุ้มน้องเพชรขึ้นสิอุ้มน้องเพชรขึ้นสิ เอาอุ้มน้องเพชรน้องเพชรยื้อยื้อ
โอ้ยื้อถึงไหมไม่ถึง
ยื้อยื้อยื้อ ยื้อ
ไม่ถึง
หนึ่งสอง
เอ้ย ไม่ถึง
พอชิ
พลอยถึง
พลอยถึงเหรอ โอ้ย โอ้เป็น13 โลเหรอบอดี
ซ้ำยกคักก็ยกดัมเบลอีก
ฮะ บอ อันนี้หนักกว่าน้องเพชรนะนี่
เอายื้อเบิ้ง
เอายกแขนขึ้น
ยื้อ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 แล้ว
ยกแขน
เอาหนึ่ง สองสาม
เอา
เอาสี่
เพชร เก่งมากเลยลูกเหยียบอีกฝั่งนึงเหยียบอีกฝั่งนึง
ห้า
พลอย เหยียบอีกฝั่งนึงลูกนี่เหยียบตรงนี้นะ สองข้างด้วย สองข้างสองข้าง
แม่จำหน่อย
เดี๋ยวแม่จับหน่อย
แม่จำหน่อย
โอเค เก่งเหรอวะ
แม่
เหยียบข้างนี้ขึ้นก่อนเหยียบข้างที่มันสูงขึ้นก่อน นี่ แล้วก็เหยียบอีกข้างนึง
แม่ไปเลยแม่
แม่ไปเลย ปุ่นอ่ะ
ทำพอไปเลย
เพชรไปเลย
พ่อทำไหม พ่อทำไหม
พ่อทำไหม ให้พ่อทำให้หน่อยพ่อทำให้ดูหน่อย
ให้ทำดูหน่อย
ให้พ่อทำให้ดูหน่อย
แม่หิว
โอ้ยแม่เจียว
แม่จ๋า
พ่อทำนะ
ทำไง
แม่จ๋า
จ๋า
ดีดุงดีดุง
ตียุงเหรอ
นี่ไงทำแบบนี้มาดู
อ๋อนี่ไงพ่อทำงี้ โอ้นะอาร์ตทำอย่างนี้ด้วยนะอาร์ตอ่ะ <laughs> เก่งมากเลย
เหนื่อย
พ่อเก่งไหมพ่อเก่งไหม
เหนื่อย
พ่อเก่งไหม
เหนื่อย
พ่อเก่งไหมคะ โอ้
7 8
เอานับให้พ่อหน่อย
ไป
ไป
อ๋อโอเคโอเคหนูต้องทำเหรอลูกอ่ะ
หนูทำ
อ่ะ
เอาขึ้นมา
อ๋อนี่
ตัวเองไม่ได้หนักขนาดนั้น
เออ
เอาขึ้นสองคนเลยฝั่งละคนนะ
เหยียบลงบอ เหยียบลงบอสันมันจิคือเด้งดึงแล้ว
เดี๋ยวพ่อจับให้นะ หนึ่ง สอง
<laughs>
สี่โอ้มันจะยากให้พ่อเฮ็ดให้เล่นอีกแล้วเนาะ
เออ อยากเรียนเนี่ยป่ะเนี่ย เอานับด้วยนับด้วย ห้า หก
โอ้
พอแล้วพอแล้ว
เอ้ยพยายหรอ
เอา
ว้าว หัวซักเลย โอ้ย
ไม่
ไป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  ปลุกลุงวิทย์เร็ว มาเร็วพลอยพลอย พลอยแม่พาไปปลุกมาเร็วๆ
ไม่มา
ไป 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 ไง
ใคร อาจี้ซื้อมอไซค์ใหม่เหรอ
บ๊ายบาย
บายบาย
ไม่ใช่ ขี่โกงนี่หนิบอกอาซี่ซื้อมอไซค์ใหม่เหรอ ฮะ
แบน
พุทธ